อีฟเผยแล้วปมร่วมแจมดักตบอีช่อ กรณีดราม่าทาทายังและพีทพลที่เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ดักตบอีช่อทางช่อง Arrival จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล โดยอีฟพุทธิดา สิริฉายา ลูกสาวต้อยเศรษฐา ได้เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวเช่นกัน ว่าไม่น่ารอดหลังจากที่โดนดราม่าอีฟซึ่งโพสต์ชี้แจงว่าอ่ะก่อนที่จะดราม่ามากมายนะคะ ขอชี้แจงก่อน เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาตกใจที่มีคนมาคอมเมนต์รูปที่อีฟโพสต์กับลูกว่าอย่าตีนะคะ บลาบลาบลา อะไรสักอย่างก็งงๆ แล้วก็ delete ไปนึกว่าคนมาโพสต์คงเพี้ยนๆหรือไม่ได้สนใจอะไร สักพักก็มีโน่นมีนี่เข้ามาอีก อ้อ เลยมาถึงบางอ้อว่ามาจากข้อความที่อีฟโพสต์คอมเมนต์ที่สนิทกัน โดยขอชี้แจงแบบความคิดของตัวเองแล้วกันนะคะ ส่วนตัวไม่ได้ค่อยได้สนใจในข่าวการเมืองมากมายนัก เรื่องของข่าวก็ไม่ค่อยได้ดูเพราะมัวแต่เลี้ยงลูก แต่คอมเมนต์ตามมาที่เขียน เพราะส่วนตัวสนิทกับเจ้าของ ไอ จี รักและสนิทดีกันแบบพี่น้อง พี่เขาจะชอบหรือไม่ชอบใครเป็นสิทธิ์ของพี่เขา พอพี่เขาโพสต์ก็เลยต้องหยอกเข้าไปเฉยๆ ว่าถ้าเขาจะดักตบใครคนนั้นไม่น่ารอด คือแซวกันอะเขาเป็นส่วนตัวนะคะ กรณีส่วนตัวไม่ได้โฟกัสที่คนที่จะถูกตบ และไม่ได้มีเจตนาคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับการเมือง ถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขอโทษด้วย และถ้าอยากทราบเจตนาที่โพสต์ไปก่อนที่จะไปตีความอะไรกันเองให้มากมาย ส่วนตัว ส่วนทราบแล้วจะมีความรู้สึกอย่างไรกัน ก็ไม่ปิดกั้นอะไรนะคะ เป็นสิทธิส่วนตัวของแต่ละคน อาจจะรู้สึกว่าไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ตาม ก็ขอโทษ เพราะที่โพสต์ไปแล้วอย่างที่บอกไม่ได้โฟกัสการเมือง แค่แซวกันส่วนตัว และไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพรรคอนาคตใหม่กับพรรคไหนทั้งนั้น เชื่อว่าทุกพรรคการเมืองมีความตั้งใจในการทำงานเพื่อประชาชนทั้งนั้น ไม่งั้นประเทศชาติก็คงจะแย่กันหมด ใครอินการเมืองจนถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็แล้วแต่ความสบายใจนะคะ ส่วนตัวตอนนี้อินแค่เรื่องลูก เรื่องอื่นไม่ค่อยติดตาม รายละเอียดมากๆก็ไม่ทราบ อาจจะโพสต์อะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้ลงลึกมากๆ จนทำให้คนเข้าใจอีกทาง เพราะฉะนั้นก่อนที่ใครจะคอมเมนต์หรือเข้าใจอะไรกันไปเอง ก็ขอชี้แจงตามนี้ละกันนะคะ แฮชแท็กไม่เคยโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับการเมือง แฮชแท็กไม่ได้อินค่ะ แฮชแท็กเป็นคอมเมนต์อื่นๆในรูปอื่นๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ขอลบนะคะ แฮชแท็กขอบคุณค่ะ